มหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชจัดกิจกรรมโครงการแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนครั้งที่ 2 เนื่องในวันนวมินทรมหาราช เพื่อเทิดพระเกียรติและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ของในหลวงรัชกาลที่ 9 เพื่อส่งเสริมศักยภาพเยาวชนไทยด้านภาษาและความรู้รอบตัวจากสารานุกรมไทย มหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชจัดกิจกรรมโครงการแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน โดยพระประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรครั้งที่ 2 เนื่องในวันนวมินทราธิราช 13 ตุลาคม เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้
ด้วยเหตุนี้เราจึงน้อมรำลึกแล้วก็จัดงานนี้ขึ้นมา โดยต้องการจะส่งเสริมสิ่งที่ท่านนั้นได้วางรากฐานไว้เกี่ยวกับวัฒนธรรมอันดีงามของประเทศไทยให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่ อย่างที่เราทราบดีว่าในโลกยุคปัจจุบันนะครับ มันมีสิ่งต่างๆมากมายที่ทำให้เยาวชนคนรุ่นใหม่เนี่ยอาจจะละเลยเรื่องของวัฒนธรรมของชาติที่อาจจะถูกวางไว้มายาวนาน ไม่ใช่ความผิดของเขา แต่เป็นเพราะว่าเป็นความบกพร่องของพวกเราหรือไม่ที่ไม่ได้ส่งเสริมอย่างเต็มที่ เพราะนั้นเราจึงคิดว่าวันนี้หรือว่าปีที่แล้วและปีหน้าเนี่ยเราก็จะจัดงานอย่างนี้ขึ้นมาเพื่อต้องการจะทำให้พระประสงค์ของท่านนะครับ ที่เกี่ยวกับเรื่องของการทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรมของชาติไทยเนี่ยให้ดำรงอยู่กับคนรุ่นใหม่อย่าง สืบนานเท่านานครับ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ Dr.Vichuda Prayyong ประธานกรรมการตัดสินกล่าวเพิ่มเติมว่า กิจกรรมดังกล่าวถือเป็นการสะท้อนเจตนารมณ์ของทางมหาวิทยาลัย ในการส่งเสริมและเรียนรู้คู่คุณธรรม และเป็นการปลูกฝังให้เยาวชนไทย ได้ตระหนักถึงพระอัจฉริยภาพ และพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ 9 อันเป็นแรงบันดาลใจ ให้มุ่งมั่นพัฒนาตนเองและประเทศชาติให้ก้าวหน้าอย่างยั่งยืนพร้อมขอเชิญชวนเด็กและเยาวชนไทยโรงเรียนที่สนใจสมัครแข่งขันในปีหน้า สามารถติดตามข่าวสารได้ทางเว็บไซต์ของทางมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช
วันนี้นะคะนักเรียนทุกคนที่มาแข่งขันในวันนี้ค่ะก็นอกเหนือจากที่ว่าจะได้อ่านสารานุกรมไทยนะคะในพระประสงค์ของในหลวงรัชกาลที่9นะคะก็จะทำให้เป็นการส่งเสริมการอ่านด้วยว่าได้รับความรู้รอบตัวแล้วก็อย่างที่เราทราบกันว่าวันที่ 29 กรกฎาคมของทุกปี ก็เป็นวันภาษาไทยแห่งชาติที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านให้ความสำคัญเกี่ยวกับการใช้ภาษาไทยนะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่ากิจกรรมในวันนี้ค่ะนอกจากจะช่วยส่งเสริมการรักการอ่านแล้วก็จะทำให้เด็กๆทุกคนเยาวชนของชาตินะคะได้เรียนรู้แล้วก็ได้มีองค์ความรู้รอบตัวให้สมกับที่ท่านในหลวงรัชกาลที่ 9 ได้ท่านทำสารานุกรมไทยไว้เพื่อให้เยาวชนได้ศึกษาแล้วก็ได้เรียนรู้ค่ะ